วันนี้เราอยู่เกม Doors กันอีกเช่นเคย เราอยู่ในเกม Doors ครับซึ่งวันนี้ผมจะมาล้างแค้นประตู A และผมเองจะบอกก่อนหน้านี้ผมไปร้อยประตูมานะ แต่มันมีกากที่ไหนไม่มันมี Figure ตอนไปอยู่ร้อยประตู
เอาไปตอนไม่ใช่ได้เกิด
อ๋อตอนผมไปร้อยประตูใช่ไหมทุกคนอ่ะช้าไฟฉายเขาทิ้งให้เอาไป นี่ช้าไฟฉายอยู่นี่ เดี๋ยวเขาทิ้งให้
ไม่ใช่เป็นไอเล็บหรอ
ไม่รู้ นะคุณผู้ชมตอนผมไปร้อยประตูอะ
แบตมันจะหมดแล้วอ่ะพี่ตอมไม่ใช่มันแล้วอ่ะ
ไม่รู้ตอนผมไปร้อยประตูใช่ไหมคุณผู้ชมตอนผมกำลังมันมีฉากให้วิ่งหนี Figure อะแต่ผมกำลังจะวิ่งอะมันไม่ให้วิ่งแล้วมันก็ตายเลยอะไม่รู้ทำไมอะตอนนั้นคือแบบเสียใจมากอะคุณผู้ชมรู้งี้ถือไม้กางเขนไว้อะ โคตรเสียดายอะคุณผู้ชม แต่ผมจะมาแก้มือให้กับประตู A และจะไม่ค่อยพูดเพราะมันต้องฟังเสียง ดูไปยาวๆเด้อไม่มีตัดต่อ
สวัสดีค่ะที่เขาอยู่กับช่องเลยช่องไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นใครถาม วันนี้เราจะมาเล่นเกมโดกับพี่จริงๆทีแรกเราตายไปแล้ว แต่ว่าพี่คนข้างหน้าเห็นไหม คนนั้นแหละเขาชุบชีวิตเราขึ้นมาอุตส่าห์นั่งดูตั้งนาน แล้วก็มีไอ้หัวดำมาเล่นด้วยแต่ว่ามันหายไปไหนก็ไม่รู้นะ ไม่ได้ระบุชื่อ ไอ้ด่า
ที่ตอนนี้ผมจริงจังเองจงว่าผมจะแก้มือ
ไม่มีตังค์เฮ้ยมีวอเตอร์ว้าว
แต่จริงจังเวอร์ไปหน่อยเนาะ
ว้าวว้าว ไม่ทำไม
แต่อาจจะไม่ค่อยพูดเพราะว่ามันต้องโคตรฟังเสียงอะคุณผู้ชมมาเริ่มตั้งใจดูกัน อาจจะพูดบางครั้งบางครั้งก็ไม่พูดนะคุณผู้ชม
ไม่มี
ไม่ถามภาษาอังกฤษไม่ได้อะไรอะ
ก็คือโคตรไม่ถนัด โคตรไม่ถนัด
แบตประมาณนี้ผมรู้แล้วว่าผมจะไม่ชนะเพราะแบตเหลือแค่นี้แล้วผมก็ไม่ค่อยเก่งด้วย ผมโคตรไม่เก่งเลยใน back door ไม่ใช่ในประตูเอ แต่ผมก็จะพยายามและแบตผมก็จะไม่พยายามเพราะมันจะหมดแต่ก็จะเล่นให้ดูอยู่ดี ไปคุณผู้ชมไปกันต่อ
เราจะทำตามที่คนข้างหน้า
แป๊บนะแป๊บนะ
ขอ
ของชาไฟฉายเขาอยากมันไม่ต้องเก็บแบบ เขามีนาฬิกาปลุกด้วย ผมไปเก็บมาตอนนั้นอะผมเล่นดาบฟิกเกอร์ใช่ไหมแล้วผมใช้นาฬิกาปลุกไปแล้วแต่ในห้องฟิกเกอร์มันมีนาฬิกาปลุกอีกอันผมไปเก็บมาด้วย โคตรดี ตีฟรีอีสปอร์ต
ปวดตุยอ่ะ
นั่นแหละเขาตู้ตามเขาแล้วกัน ไม่ต้องกลัวหายหรอกมันไม่มี เราจะไม่รีบนะคุณผู้ชม อย่าเพิ่งเขย่าเยอะช้าเดี๋ยวไม่ยินเสียง เขย่าเล่น เราใกล้ถึงความจริงแล้ว
ฟังเราก่อน เริ่มมึนละ
เสียงเปิดประตูมันดังอะ เดี๋ยวนะเขาจะตั้งใจฟังดู
พ่อจะดังอะไรเนี่ย
เออ เข้าตู้ดีกว่าช้าเขาว่าเข้าตู้เซฟ
จะหาตู้ไม่เจอ เจอแล้ว เข้าเหรอ
เข้าไปก่อน
ใช้กับจิ๊บ
มันมามันมา ช้ามันมา เกือบแล้วช้าออกมาได้แล้ว
เปิดดังๆไปเลยกัน
เขาว่านะ เขาว่าใช่
มาเหรอ
ใช่ เขาโม่ล้วนนะคุณผู้ชมเดด่าด้วย
เปิดรักอยู่ โอ้ยเสียงเบาจัง
มันไม่มา แต่มันอาจจะมาประตูต่อไป
เออจะไม่ค่อยเน้นเก็บเงินมาก
มามามา
ทัน
เราไม่ควรจะรีบออกนะในด่านนะ มามา มันมา มันมา มันมา
ทัน โอ้โห
เกือบอะ
มันได้ยินเสียงอยู่อะ
มันจะมีเสียงแบบ
ฉันไม่ค่อยเน้นเก็บเงินมากเท่าไหร่
มาปะ
ไม่รู้อะ
เออ อย่าเตะ น่าจะไม่มาละ
ฉันไม่ค่อยเดินช้าหรอ
ไม่ค่อยมาเลย มาเปล่า ถ้ามามันต้องมีเสียงตั้งแต่ไกลๆแล้ว หยุดดิเถอะ มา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  ชมขอโทษที่ต้องตะโกน
เอาพี่ดานแค่อยู่บนตู้
เฮ้ยทำไงอะ
ออกไม่ได้อะ
ย่อกดย่อแล้วเดินออกมา เออ อาจจะมีเสียงตะคอกใส่น้องให้เบาๆหน่อยครับเพราะเป็นน้องอีกคนนึงที่เสียงดังมาก
เดี๋ยวจะพูดแบบอ่อนโยนให้น้องเบาๆนะ
มามามา มาบ่อยช้าตู้เข้า เด็กอียังอยู่ไหนอยู่ไหนบอ
แล้วก็จะนั่งดูพี่เล่นนะคะ
ลองดูอีกแล้ว เอไนตี้จะมาแล้ว
โอ้โห
ชาตอนชาตายตัวอะไรคุยกับติชาแสงสีอะไร
แสง ไม่รู้อะ
เขาว่าเขายอมตายดีกว่า
เจอพาสเตอร์ นะข้างๆตู้เราอะ
ไม่เป็นไรเรื่องเขาเต็ม ปกติ เอ ไนตี้ จะมาแล้วนะ
ช่วยขับบัง
เราเต็มไม่ขยับนะคุณผู้ชม
ฉันจะได้เกิดใหม่ไหม ไม่ได้อะ
ไม่ไม่ได้ แต่เขาจะได้ iPad
เดี๋ยวมองหลังเลย
มาเพราะว่า
พี่ลองดูมุมที่ฉันเห็นดิ ไม่กี่ห้อง ก็จะทำไมไม่วิ่ง
เขาไม่ไปไหนหรอก
อะไรวะ
อ้าว ดูบีดูบีลาบาบาบา เขาพร้อมตายแล้วจะฆ่าเขาก็ฆ่าเลย
เราไม่ต้องเข้าตู้แล้ว
คุณผู้ชมต่อไปนี้ผมจะยอมตายแล้วนะคุณผู้ชม มาเซ่ ข้าพร้อมตายแล้วโว้ย มาเลยไอ้ไนตี้กากากโว้ยข้าพร้อมตายแล้วโว้ย
ใช่
เป็นไงคุณผู้ชม ผมแค่มาดูไอ้ตัวผีนี้เอ้าว่าไงเพื่อนจะสวัสดีไหม อืม
ออกแล้วนะ
ฉันเข้าใจไปแล้วมันมาได้ไง อ๋อเพื่อนโอ้เอหกสิบยังงั้นเหรอ อืม โอเคเพื่อนฉันควรลองใหม่สินะ โอ้ยเพื่อนฉันมาได้ไกลขนาดนี้ ผมจะไปเดี๋ยวป๊าบาย